จบไปได้นะ
อ้าวและดิชอยู่ที่ไหนอ้าวลองชิมกับน้ำสลัดครีมก่อน
ได้ค่ะค่ะ
เชิญเลยครับ
เลยเลย
อ้าวและดิชนะ อ้าวลองจิ้มเยอะๆเลย ใช่ มันจะทานง่ายขึ้น เวลาเด็กไม่กินผักต้องกลบด้วยน้ำสลัดเสมอแต่น้ำสลัดครีมมักจะมีคอเลสเตอรอลสูงพยายามเลี่ยงสลัดครีมออกไปและเลือกน้ำสลัดที่เป็นน้ำใสจะดีมากครับแล้วก็
ถ้าเลือกก็มียี่ห้อ QP ที่แบบว่า เพื่อสุขภาพแล้วก็บางทีอาจจะไม่มีขายเขาจะมีหลายสูตรแต่เราก็ต้องอ่านฉลากเนี่ยค่ะ หรือว่าอย่างนี้ก็มีของอายิโนโม
เลยครับ
ฟูจิ
จริงๆทุกๆน้ำสลัด มี base ของแน่นอนเราต้องบอกตามความเป็นจริงเนาะ
น้ำมัน
มีน้ำมัน
ยังไงก็อ้วน
มีผงสารชูรสปรุงแต่งอยู่แล้วธรรมดาต่อให้เป็นแบรนด์ที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นก็ยังมีอยู่ทีนี้
ถ้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
ถามว่า
6 เดือนเสียไม่น่ากลัวเท่า1
ใช่
ปีเสีย
แบรนด์ของไทยเราบางยี่ห้ออยู่ได้ตั้ง1 ปีเราต้องถามตัวเองว่าน้ำสลัดอยู่ได้1 ปีเขาใส่อะไรบ้าง แต่น้ำสลัดของแบรนด์ญี่ปุ่นหลายๆแบรนด์ผมไม่เชื่อแต่ลองไปดูได้แบรนด์ญี่ปุ่นจะอยู่ได้บางที3 เดือนแล้วก็6 เดือนเท่านั้นนะครับ6 เดือนเพราะว่าบางตัวไม่ได้เป็นแบบงาเพราะฉะนั้นเขาอยู่ได้นานกว่านี้เพราะฉะนั้น แทบจะเรียกว่าถือว่า save ค่อนข้างเยอะ แล้วจะประหยัดเวลาไปเยอะอย่าง1 ขวด130 บาท160 บาท เราไม่จำเป็นจะต้องทำแบบเองเลยด้วยซ้ำแล้วก็แน่นอนว่า มันปลอดภัยตรงไหนแม่ครัวเราเคยไปทานสลัดเมื่อประมาณ8 ปีก่อน ก่อนที่ผมจะโกรธมากแล้วมาเปิดร้านเองเนื่องจากว่าเรามีร้านที่เราชอบไปทานเป็นประจำในยุคหนึ่งที่เด็กมชเทคโนโลยีไปมีที่กินหรือไม่มีที่พอเราไปทานพอปุ๊บ กี่วันนะไปนอนโรงพยาบาลอาหารเป็นพิษ
อาหารเป็นพิษ 7 วัน
7 วันคือเฉี่ยวตายมากเพราะว่ามันจะขาดเลือดเพราะเยอะเพราะว่าคุณหมอวินิจฉัยว่าผักไม่น่าจะมีผล แต่น้ำสลัดมีผลเยอะสุดและเป็นอากาศเพราะทำให้เขาร้อนไม่ได้อยู่ในที่เย็นเพราะฉะนั้นน้ำสลัดทุกครั้ง มันเลยจะต้องแบบคอยอยู่ในที่เย็นเสมอ
ถ้าเปิดฝาแล้วแช่ตู้เย็นเลยค่ะ
ใช่ครับเนี่ยพอเมื่อกี้เปิดฝาปุ๊บก็ต้อง เข้ามาละถ้าเปิดปุ๊บต้องเข้ากลับมาเนี่ย หน้าตาดูดี ออก ใช่ ของปกติคนจะจัดสลัดมักจะจัดให้มันเป็นแนวแฟลตก็คือเรียบแต่ถ้าเกิดเราทำให้มันมีมิติขึ้นอย่างนี้ ผมว่าอยากนี้ปุ๊บ ทำให้มัน
ต้องฝานแว่นๆไม่งั้นมันจะถ้าหั่นเป็นแท่ง
จะเป็นแบบโอเค
ผักแต่ละชนิดก็มีวิธีการหั่นไม่เหมือนกัน
อันนี้สวยอันนี้สวยมาก โอเค อันนั้นก็สวยอันนี้โอเคเลย เพราะฉะนั้นจัดถ้วยหลุมจะดีที่สุดแน่นอนว่าถ้วยหลุมดีกว่ายังไงหลุมสามารถใช้ราดน้ำสลัดได้แล้วเขาจะสามารถเราก็
ไม่ต้องรีบหั่นเร็วค่อยช้าๆ
คนเขาอยู่ในได้ เรามีสูตรซีซ่าสลัดที่เท่มากๆเลยเราอยากจะบอกว่าใช้นะครับ
ก็ยัดมันลงไป สไลด์สดก่อนไปฟังพยาน
ใช้ตัวสลัดคอส แล้วก็หั่น1ต้นต้นเล็กเนี่ยหั่นได้แค่2ท่อนแต่จริงๆถ้าแบบนี้ผมจะใช้ทั้งต้นเลยเด็ด
เดี๋ยว
ใช้เด็ดก็ได้พอแล้วก็เอาใส่ลงในจานหรือภาชนะที่เรา
ไม่ถ่ายกัน
ช่วยกับครับพี่เออ เพราะว่า โอเค ตรงนี้นะครับ สลัดซีซ่าเนี่ยเป็นสลัดที่ง่ายสุดตามที่ในใบปลิวที่ทางฟื้นบ้านได้บอกเกิดจากโรงแรมโรงแรมหนึ่งเจ้าของโรงแรมไม่มีเมนูที่จะเสิร์ฟให้กับลูกค้าที่มาในวันนั้นเขาจึงเริ่มต้นจากเอาสิ่งที่เขามีอยู่ อันนี้คือประวัติเชิงคร่าวแต่ประวัติเชิงลึกผ่านยากีของเราที่เกษมสโตยายบอกว่าใช่เราเรียกเดอะกี
ไม่ได้เซกีตามแม่
เราเรียกเดอะกี คุณยายจะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับมันเกิดจากหลายๆเหตุผลบางคนก็บอกจากโรงแรมนะจริงๆก็บอกว่าเป็นเด็กมหาลัยกลุ่มหนึ่งที่เขาจัดปาร์ตี้สังสรรค์ขึ้นมาโดยที่เอาของที่มีอยู่ทั้งหมดมาผสมผสานรวมกันผักที่เขามีในวันนั้นคือตัวนี้แหละมีอยู่แค่อย่างเดียวเลยก็คือสลัดคอสซึ่งตามหลักแล้วจัดสลัดและปาร์ตี้ต้องมีหลากหลายเมื่อมีแค่นี้ปุ๊บเขามีเบคอนไหม้ไม่ใช่เบคอนกรอบที่พวกเราคิดนะเบคอนไหม้
มีคอนไม้ด้วย
แอนโชวีเหลือ
ที่เอา ผมไม่อยากจะบอกเลยในถ้าว่ามันจะมีแบบเหมือนในหนังเรื่องนึงเขาเอามาทำให้ดูเป็นแบบตัวอย่างนะมันก็หยิบมาจากถังขยะแล้วก็มาบดลงให้เพื่อนเขา
เร็ว
แอนโชวีเหลือจากเป็นกระป๋องเปิดฝาที่ไว้นานมาก
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสิ่งที่เราทดลองแล้วคือแอนโชวีเปิดฝาอยู่ในตู้เย็นรสชาติอร่อยกว่าแอนโชวีที่อยู่ในกระป๋อง ที่ร้านลองดูแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้แรป เราเผลอเอาวางไว้ตรงนั้นน่ะวันสองวันรสชาติดีกว่าที่อยู่ในกระป๋องและใช้เลยด้วยแอนโชวีก็คือปลาเค็มกระป๋องของฝรั่งเนาะ
กลิ่นมัน ขึ้นว่ะ
ตอนนี้สอขอนแก่นลดราคาผมก็ไม่ใช่พัฒนาสอขอนแก่นสอขอนแก่นลดราคามันจะเป็นหมูบดแผ่นแบบอองเทร่ครับที่แบบหมูบดนะแล้วอบแห้งอยู่ในท็อปเรามาแชร์กันผมชอบแชร์ของอร่อยเอาแบบนั้นครับมาบดแล้วเราก็ราดด้วยน้ำสลัดเราก็คลุกๆก็เป็นสลัดอย่างนั้นไม่ถ้าเราไปซื้อเบคอนทอดยังไงก็ไม่กรอบเบคอนที่ทอดกรอบได้คือเบคอนแพงก็มีไม่กี่อย่าง
หมูสองตัว
หมูสองตัว ซื้อได้หลากหลายที่แมคโครก็มีหรือวัตนาเบ้ฟู้ดอะไรเงี้ยตามทั่วไปเนี่ยแต่ถามว่าถ้ามันไม่ได้อองเช่ใช้ได้ครับเราสามารถเอามาทานอร่อยอร่อยได้ แม้แต่ในอื่นๆที่จะใช้แทนเบคอนไบต์เพราะว่าหนึ่ง น้ำมันน้อยมันแห้งมากซึ่งผลเอฟเฟกต์ที่มันดี
หมูแผ่นเดี๋ยวไปซื้อที่ฮ่องกง
ต่อเรากว่า ใช่ อ่ะ มีใครสงสัยอะไรถามต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดถามอาจจะไม่เห็นภาพไปเที่ยวที่ร้านเราเดี๋ยวเรามีอะไรให้ชิมอีกเยอะเลยจริงๆ <laughs> มีพักโฆษณา อันนี้เหรอครับ
สั่ง
ชิมต้องชิม
สั่งแต่ใบ
คือใบมันใกล้กันมากใช่ถ้ามัน
ขาว
ใช่ไหมฮะ นี่ล็อกเก็ต
แต่ปลูก
สมได้ที่เลยล็อกเก็ตอันนี้ทานกับน้ำสลัดงาขาว
มองไม่
เดี๋ยวเตรียมรับไปคนละ
ไปเลยไม่เป็นไร
ถ้วยสองถ้วยวันนี้ถ้วยอาจจะมีไม่ค่อยพอผมไม่อยากให้ทุกคนราดไปนะครับเดี๋ยวเราเอาใส่ถ้วยดีกว่า
เพราะว่าน้ำในน้ำสลัดมันมีเกลือเพราะว่ามันจะทำให้ผักเฉา
เผา อ้าวรับไปคนละถ้วยเรามาใส่น้ำสลัด รีไซเคิลกันหน่อย ครับคนละถ้วยเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะให้ชิมก่อน ใช่เอาผักครับเอาผักของตัวนี้จิ้มอันนี้งาขาวเดี๋ยวขอเอาโชยุ เอาเลยครับนี่เลยครับ นานมากแล้วนะครับเราไม่ได้ออกมาทำให้กับลูกค้า เกือบปีแล้วเนาะไม่เคยเลยเพราะว่าหนึ่งเราคิดว่าการทำงานพวกเนี้ย มันต้องใช้ครัวที่ค่อนข้างพร้อมแล้วก็ครั้งล่าสุดก็คือให้เด็กนักศึกษา อาชีวะที่เกี่ยวกับการโรงแรมที่แบบอาหารเขาแวบมา ก็ถือว่าอย่างนั้นจะโอเคเพราะจะเห็นว่าครัวเราเป็นครัวเปิดอยู่แล้วลูกค้าก็สามารถยืนดูได้ครับว่าเราทำอะไรบ้างแล้วก็เอาทำให้ชิมได้เลย แต่อันนี้เราก็อยากให้ได้บรรยากาศพื้นบ้านด้วย
อ๋อ
อ้าวไหนลองเอาผักจิ้มดูครับส่งต่อไปดู
ลองยก โอมาให้พี่กบด้วยให้พี่กบ
เอาผักจิ้มดูรสชาติน้ำจิ้มน้ำสลัด
น้องอยาก
จิ้มจิ้มจิ้ม เอาผักจากในโถก็ได้นะครับ
พี่กบน้องอยากใส่มะละกอแต่ไม่รู้จะใส่ยังไง
โอเคสวยมากเลย โหนี่สวยมากนะเนี่ย ก็สวยนี่ก็สวย มาเลยหั่นเลย อ๋อได้หั่นบางหน่อยครับหั่นบาง ดีสวยมาก เป็นไงน้ำสลัด
อร่อย
ใช่ครับ แต่มันเป็นอีก process นึงนะ ได้ ใช่ ค่ะแบบนี้ครับ
ถ้าอย่างแบบว่าเราไม่มีเวลาหรือว่าเราอยากจัดเตรียมไว้ก่อนก็เราอาจจะใส่จานแล้วแรปแล้วก็ห่อแล้วเข้าตู้เย็นเลย
อ๋อถ้าจัดแล้วนะครับที่ร้านเราก็จะมีวิธีการจัดและเก็บอีกแบบนึงก็คือสมมุติว่าเราจัดเสร็จปุ๊บ ลูกค้าหรือแม้แต่การจัดงานแล้วหรือจะให้คุณน้องเอาไปทานให้ใช้แรปถ้าไม่มีแรปก็เป็นกล่องแบบ Tupperware มีฝาปิดใช่ไหมครับเอาเข้าตู้เย็นได้ ประมาณ
วัน
โอ้2 วันเลยแหละจัดเสร็จปุ๊บเนี้ยถ้าเกิดเป็นจานจะค่อยๆแรปหุ้มแต่ถ้าเกิดจานแบบนี้จะง่ายจะสามารถ แล้วมันจะแบบอยู่ได้3 วันเลยบางทีเราทำวันเนี้ย2-3 กล่องของผมเองผมนิยมทำกล่องแบบนี้ครับ ขอโทษนะครับกล่องแบบนี้จะมีรูนิดนึงเนาะแต่ไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรจัดใส่กล่องปิดฝาแพ็คไว้บางทีก็รีไซเคิล กล่องตรงกลางหลุมกล่องนึงเนี้ยเก็บไว้ในตู้เย็นโอ้โหซ้อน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 ไว้เพราะว่าแม่ครัวกำลังอยู่ช่วงลด diet ทำหรือว่าบางทีอย่างเงี้ยจะอยู่ได้สบายเลย3 วันก็ไม่เสียเพราะว่าเราหั่นผักสดมากจะอยู่ได้
เวลาดูผักเสียนะคะมันจะขึ้นมาเป็นน้ำตาลแบบอย่างนี้ แต่ว่า
ใช่ตรงโคนครับมันจะเริ่มจากโคนขึ้นมาจากโคนขึ้นมาเพราะเขาจะเริ่มเน่าจากโคนมา
ตรงโคนมันจะเริ่มจากโคน มันเป็นสีน้ำตาล
เพราะฉะนั้นทุกครั้งอย่าได้เสียดายผักนะครับการหั่นผักขึ้นมาจากโคนต้นประมาณ2 เซนถึง3 เซนคือ1 นิ้วเนี่ยถือว่าโอเค ถ้ายิ่งต้นใหญ่ก็ต้องขึ้นมาเป็นนิ้วเลยเพราะว่าผักที่อยู่ใกล้โคนเมื่อเราโคนล้างทิ้งเอาไว้แล้วเผลอทำไว้ไม่นานครับเขาจะเริ่มเน่าเขาจะขึ้นมาเลยผักเพราะฉะนั้นจะเก็บผักซื้อผักมาแล้วไม่ต้องหั่นรากเก็บไว้ในถุงก่อนถ้าเริ่มหั่นรากก็ต้องหั่นให้สูงแล้วก็แพ็คใส่ตู้เย็นให้เร็วที่สุดเหมือนกัน ผักเหี่ยวแล้วไม่สามารถปลูกให้ฟื้นคืนได้ครับ ไม่มีทางถ้ายิ่งผัก ออร์แกนิกเนาะไม่ได้ไฮโดรเนี่ยอาจจะยังพอได้อยู่
ถ้าช่วงหน้าฝนจะแนะนำว่าผักออร์แกนิกให้ล้างดีๆดูดีๆนะคะเพราะว่ามันจะมี
อ๋อใช่แมลงศัตรูพืชนั่นก็คือพี่หอยทาก
แมลง
ขนาดเล็ก เล็กมากแล้วก็จะมีไส้เดือนตัวเล็กๆเพราะฉะนั้นข้อจำกัดของออร์แกนิกบ้านเรายังพอมีถึงแม้เราจะกางมุ้งแต่เรายังไม่สามารถหลบเขาได้ 100% ซึ่งเขาไม่ผิดนะครับและไม่ใช่เป็นสิ่งที่แบบสกปรกที่ทานไม่ได้ไม่ใช่ แมลงศัตรูพืชนั่นเป็นตัวชี้บ่งว่าผักของเรานั้นปลอดภัยจริงๆการที่มีผัก ถูกแมลงกินอย่าไปรู้สึกว่าโอ๊ยเสียดายจังได้มานั่นแปลว่าโอ้ผักช่อนี้ที่เราได้มานี่มันดีมากๆกับเราแล้วเพราะฉะนั้นแค่เราทำความสะอาดก็คัดดีๆก็โอเคแล้วครับ
ถ้าอยากแบบว่าทำกินกันเองเราไม่เครียดแต่ร้านอาหารจะต้องซีเรียสมากเพราะว่าลูกค้าบางคนมาตรฐานไม่เหมือนกันแค่เห็นมีหนอนตัวหนึ่งเขาก็จะไม่กินแล้วก็มี
จริงๆ ถ้าเป็นดอกเข็มช่วงอีกฤดูหนึ่งนะจะหวานเพราะเขาตอนเด็กๆไม่รู้จะเคยเล่นเนี่ยจะมีน้ำหวานดอกเข็มใช่ แต่ต้องตัดประมาณนี้นะ ประมาณ2 เซนเซน2เซนเพราะใกล้โคนก็จะขมเหมือนกัน ต้องตัดขึ้นมาซะหน่อย ตอนแล้วดู
ต้องเป็นของวิวใช่ไหม
ถ่ายอัปเดตแล้วเราก็แฮชแท็ก สลัดสะบัดใส่จานก็ได้เผื่อเดี๋ยวเราจะทำโครงการ2หรือ Little Cook ก็ได้ เดี๋ยวถ้าเป็น Little Cook CAFE ก็ได้ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมาเลือกให้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูสุ่มว่าใครจะได้ของรางวัลอาจจะเป็น gift set กันเปื้อนหรือ voucher หรืออะไรเราจะมาบอกทีนึง
แท็กไปเร็ว ว่าแฮชแท็ก
แฮชแท็กมาบ่อยๆก็ได้นะครับ บ่อยๆก็ได้ แต่ว่าทำแล้วเราจะได้รู้ว่าทำมาอวดกันอย่างเงี้ย
สลัดสะบัดใส่จาน
ใช่